พรานเพชรกับเถาวัลย์ต้นไทรผี หลังจากรอดจากอาถรรพ์นารีผลมาได้อย่างหวุดหวิด พรานเพชรก็ตัดสินใจที่จะงดเว้นการเข้าป่าลึกเป็นระยะเวลาหนึ่ง ความเหนื่อยล้าทางกายและใจ จากการเผชิญหน้ากับสิ่งเหนือธรรมชาติยังคงฝังแน่นอยู่ แต่ด้วยวิถีชีวิตของพราน การอยู่ห่างจากป่าก็เหมือนขาดอากาศหายใจ ไม่นานนัก ความจำเป็นในการหาของป่า และการเรียกหาของป่าลึก ก็ทำให้พรานเพชรต้องกลับมาสวมรองเท้าคู่เก่า และก้าวเข้าสู่ป่าอีกครั้ง คราวนี้เขาเลือกเส้นทางที่คิดว่าปลอดภัยกว่า ไม่ได้มุ่งหน้าสู่ใจกลางป่าทึบเหมือนเคย ทว่าโชคชะตากลับเล่นตลก ระหว่างที่พรานเพชรกำลังเดินเลียบเชิงเขาเพื่อหาเห็ดป่าหายาก จู่ๆสภาพอากาศก็แปรปรวนอย่างฉับพลัน เมฆดำทะมึนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว แสงแดดถูกบดบังจนมืดมิดคล้ายเวลากลางคืน แล้วแล้วสายฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก พรานเพชรไม่มีทางเลือก นอกจากต้องรีบหาที่กำบังจากพายุฝนที่โหมกระหน่ำ เขาเห็นถ้ำเล็กๆ แห่งหนึ่งไม่ไกลนัก จึงเร่งฝีเท้าเข้าไปหลบ เมื่อเข้าไปในถ้ำพรานเพชรก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าถ้ำแห่งนี้ไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด ด้านในสุดมีต้นไทรขนาดมหึมาต้นหนึ่ง หยั่งรากลึกเข้าไปในโขกหิน เถาวัลย์ของมันห้อยระโยงระยางลงมาจากเพดานถ้ำดูแปลกตาและน่าเกรงขาม กลิ่นหอมแปลกประหลาด คล้ายกลิ่นดอกไม้ป่า ผสมกับกลิ่นอับชื้นโชยมาแตะจมูก พรานเพชรสังเกตเห็นว่าเถาวัลย์บางเส้น ดูหนาและนุ่มนิ่มผิดปกติ ราวกับมีชีวิต ขณะที่พรานเพชรกำลังนั่งพักและจ้องมองต้นไทรอยู่นั้น เถาวัลย์บางเส้นก็เริ่มขยับได้เอง พวกมันค่อยๆเลื้อยลงมาอย่างช้าๆ ราวกับจะโอบล้อมพรานเพชรเอาไว้ กลิ่นหอมแปลกประหลาดนั้นก็ยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้นจนพรานเพชรเริ่มรู้สึกมึนงง สติสัมปชัญญะของเขาเริ่มพร่าเลือน ความง่วงงนเข้าครอบงำ ราวกับมีพลังงานบางอย่าง พยายามจะดึงเขาเข้าสู่ห้วงนินทรา พรานเพชรรู้ตัวอีกครั้งเมื่อเถาวัลย์ขนาดใหญ่เส้นหนึ่ง ได้โอบรัดรอบข้อเท้าของเขาอย่างแน่นหนา มันไม่ได้รัดแน่นจนเจ็บ แต่กลับรู้สึกนุ่มนวลอย่างประหลาด ทว่ากลับดึงรั้งเขาให้เข้าไปใกล้ลำต้นไทรมากขึ้นเรื่อยๆ พรานเพชรพยายามดึงเท้าออก แต่เถาวัลย์นั้นกลับรัดแน่นขึ้นอย่างอัศจรรย์ แรงดึงค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วๆที่ดังมาจากเถาวัลย์เหล่านั้น มาอยู่กับเราสิ มาเป็นส่วนหนึ่งของเรา พรานเพชรตระหนักได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เถาวัลย์ธรรมดา แต่มันคือเถาวัลย์ผีสิงของต้นไทรโบราณ ที่ต้องการจะดูดกลืนชีวิตของเขา เขาพยายามคว้ามีดพกออกมา แต่เถาวัลย์อีกหลายเส้นก็พุ่งเข้ามารัดแขนของเขาไว้อย่างแน่น จนเขาไม่สามารถขยับได้ พรานเพชรใช้แรงทั้งหมดที่มีดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นเถาวัลย์ก็ยิ่งรัดแน่นขึ้นจนหายใจติดขัด แสงในถ้ำเริ่มสลัวลงเรื่อยๆ ราวกับถ้ำกำลังจะปิดสนิทลงไปตลอดกาล ในเสี้ยงวินาทีแห่งความเป็นความตาย พรานเพชรเหลือบไปเห็นหินแหลมคมก้อนหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากมือ เขาใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่ ก้มตัวลงและพยายามเอื้อมมือที่ถูกรัดแทบกระดิกไม่ได้ ไปคว้าหินก้อนนั้นอย่างยากลำบาก และเมื่อคว้าได้ เขาก็ใช้หินก้อนนั้น กรีดไปที่เถาวัลย์ที่รัดแขนของเขาอย่างไม่คิดชีวิต เชียก เสียงเถาวัลย์ฉีกขาดดังขึ้นพร้อมกับน้ำสีเขียวขุ่นคล้ายน้ำหนองพุ่งกระฉูดออกมาจากเถาวัลย์นั้น กลิ่นเหม็นเน่าสาบสางคละคลุ้งไปทั่วถ้ำเถาวัลย์ที่รัดแขนคลายออกทันที พรานเพชรไม่รอช้า เขารีบใช้หินก้อนนั้นกรีดไปที่เถาวัลย์ที่รัดข้อเท้าอย่างรวดเร็ว เถาวัลย์ขาดสะบั้น พรานเพชรหลุดพ้นจากพันธนาการอย่างหวุดหวิด ทันทีที่เป็นอิสระ พรานเพชรก็รีบวิ่งออกจากถ้ำนั้นทันทีโดยไม่หันหลังกลับ ไม่สนใจพายุฝนที่ยังคงกระหน่ำ ไม่สนใจความมืดที่โอบล้อม เขาวิ่งสุดกำลังราวกับมีอะไรบางอย่างไล่ตามหลัง แม้จะไม่ได้ยินเสียงใด แต่ความรู้สึกกดดันก็ทำให้เขาวิ่งไม่หยุด จนกระทั่งออกจากบริเวณถ้ำนั้นมาได้ไกลพอสมควร เมื่อพายุฝนสงบลง และแสงจันทร์สาดส่องลงมาอีกครั้ง พรานเพชรก็ทรุดลงด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดกลัว เขาสำรวจรอยบนแขนขาที่ถูกเถาวัลย์รัด พบว่ามีรอยแดงช้ำปรากฏขึ้นเป็นจ้ำๆคล้ายรอยช้ำจากแรงดูด พรานเพชรรู้ดีว่า วันนี้เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดอีกครั้ง เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ มองกลับไปยังทิศทางของถ้ำมรณะนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดผวา พรานเพชรตัดสินใจเด็ดขาดว่า หลังจากนี้ไปเขาจะไม่มีวันย่างไกลเข้าไปในป่าลึกอีกแน่นอน ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ๆ ก็ตาม ประสบการณ์เฉียดตายสองครั้งนี้มากเกินพอสำหรับชีวิตพรานของเขาแล้ว